มาดูเออต้องเออแนวอันนู้นเฉยๆแล้วเออในนี้เรามาดู ไอ้ ค่ายคุณธรรมจริยธรรมนะครับของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองสามครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเลยครับ
ติสวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเว ทิตัพโพ วิญญูหี ติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอ สะภะคะวะโต อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญา เขตังโลกัสส ติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัม สัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธา เทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวา ติ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกา ลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วิญญู หิ ติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาว อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มี จิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตา ริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอ สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อา หุนายโย ปา หุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเข ตังโลกัสสา ติ รอบสุดท้าย อิติปิโส สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขา สันทิฏฐิโก อากาลิโก หิปัสสิโก จัตตังเวทิตาโพวิโย หิ ติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ นักเรียนสาธุขึ้นพร้อมกันหนึ่งครั้งสาธุลำดับต่อไปนักเรียนนั่งในท่าเทพบุตรเทพธิดาเตรียมตัวกราบพระ ว่าอรหังสัมมาพร้อมกันนะนักเรียนทุกคนประนมมือ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิกราบ พุทธังวันทามิขึ้น สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ ธัมมังวันทามิขึ้น สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กราบ สังฆังวันทามิขึ้น กราบขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์ ที่เมตตา ให้สติ ให้ปัญญา แก่ข้าพเจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับพระอาจารย์ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง สาธุพร้อมกันสา